สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ The Life Secret นะคะ ก็บีอีกรอบหนึ่งวันนี้ก็จะมาพูดในเรื่องของ ตัวของอะไรคะตัวความลับของชีวิต อย่างที่เธอรับปากไปนะคะว่าคุณโจจันไดที่เอามาออกรายการเจาะใจเมื่อ 18 ปีที่แล้วบีก็ได้ดูอยู่ก่อนที่ ไปต่างประเทศแล้วก็ไปมาแล้วก็ได้ดูเขาไปออกรายการ TED Talk นะเขาไปพูดถึงความสุขที่แท้จริงของมนุษย์เนี่ยก็คืออะไรไม่ใช่ตัวเงินนะคะ แล้วก็มันมีความคิดที่เหมือนกันหลังจากนั้นเนี่ยเขากลับมาออกรายการเจาะใจอีกรอบหนึ่งซึ่งเพิ่งดูไปอย่างที่บอกนะคะ เมื่อคลิปที่ผ่านมาที่แล้วคือเขาได้มาพูดถึงตัวของอะไรคะพูดถึงความสุขในชีวิตแล้วก็เป้าหมายในการชีวิตดำเนินชีวิตของเขา ตอนนี้คุณโจจันไดเขาไม่ได้ทำบ้านดีแล้วนะคะ เขาได้เรียนรู้ประสบการณ์ แล้วก็บีได้พูดไปแล้วว่าในส่วนของคุณโจจันไดเนี่ยเขาได้ใช้ชีวิตมาหลายโมเดลชีวิตหลายรูปแบบพี่เองก็เช่นกัน ถ้าคุณได้ตาม คลิปเก่าๆที่บีพูดไปแล้วมานะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างที่จะบอกอะค่ะก็คือว่าคุณโจจันไดอะนะคะเขาพูดว่า ถ้าเราอะ คือมีความคล้ายเคียงกัน ใกล้เคียงกันกับสิ่งที่บีคิดก็คือว่าบีบอกว่าถ้าคุณไม่มีสุขไม่มีความสุขในวันนี้ แสดงว่าประสบการณ์ในชีวิต สมการในชีวิตที่คุณใส่ลงไป x y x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  เนี่ยมันผิด แต่คุณโจจันไดก็บอกว่า ถ้า ชีวิตเนี่ย ถ้ามันยากอะ่ะ มันไม่ถูกต้อง เห็นไหมคะ มีความใกล้เคียงว่าชีวิตมันต้องเป็นเรื่องง่าย มันต้องเป็นเรื่องของธรรมชาติ เป็นเรื่องของการดำเนินชีวิต การให้คำจำกัดความและความหมายของชีวิตของคนแต่ละคนเนี่ยไม่เหมือนกัน สิ่งที่เราทำนะคือทำตามกันมาทำตามสิ่งที่คุณก็บอกว่าในยุคสมัยของอยุธยามาถึงกรุงเทพมหานครนะคะ แต่ตอนนี้เข้ามาสู่ยุคดิจิทัลแล้วค่ะ มันไม่เหมือนเดิมอีกแล้วค่ะ พฤติกรรมมนุษย์นะคะดิฉันเรียนมาก็คือมันกำลังเปลี่ยนแปลงไป เพราะฉะนั้นนะต้องหาความหมายที่แท้จริงของความสุขในชีวิตให้เจอของดิฉันเองเนี่ยฉันก็ยังเป็นมนุษย์สังคมอยู่ถึงแม้ว่า ดิฉันก็ได้ไปออกตามหาความหมายของชีวิตได้เดินทางท่องเที่ยว ได้เรียน แล้วก็ได้ไปรู้ว่าการไม่ได้อยู่ใน comfort zone หรือว่าในสังคมที่เรามีความมั่นคง มีความเคยชิน มีขนบธรรมเนียมวัฒนธรรม บังคับ ให้เราอยู่ในระบบออกแบบกฎเกณฑ์ว่าคุณจะต้องเรียนหนังสือทำงานดีๆ แต่งงาน มีลูกสร้างครอบครัว ซึ่งบีคิดต่างกันเลยนะคะว่าชีวิตเกิดมาเนี่ยความหมายถ้ามันมีความหมายอยู่แค่นั้นน่ะ ทุกคนเขาก็ทำหมดแล้วอะค่ะหรือเราว่าเราเกิดมาเพื่อเดินตามคนอื่น หรือว่าเราเกิดมาเพื่อจะมีความหมายแค่นั้น มันมีทางอื่นอีกไหมมันมีเส้นทางอื่นอีกไหมที่เราจะได้ใช้ชีวิตแล้วก็เป็นในรูปแบบที่เราต้องการ เอ๊ะเราใช่ไหม บีรู้ตัวเองมาตั้งแต่เด็กแล้วนะคะว่าไม่น่าจะใช่ ไม่ใช่น่าจะใช่สำหรับฉัน ฉันไม่น่าจะเป็นอย่างนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ทีนี้พอ พอมาเจอหลายๆคนที่เป็นชาวต่างชาติที่ไปเจอนะคะได้ไปอยู่ในสังคมก็มีคนที่คิดแบบนี้บางคนก็ถึงขนาดสุดโต่งออกไปอยู่ป่าเลย บางคนก็ถึงขนาดเป็น ออกจากงานหรือว่าทิ้งครอบครัวทิ้งความสะดวกสบายหลายๆอย่างไปปลูกป่าอยู่ไปปลูกผลไม้กินแต่ผลไม้อย่างเดียวอยู่ที่เอลซัลวาดอร์ค่ะก็เป็นเพื่อนสนิทของบีเหมือนกันก็ชวนให้บีไปทำแต่ว่าบีก็คิดว่าเส้นทางนั้นมันไม่ใช่ เพราะว่าเรายังอยากกินเนื้อสัตว์ <laughs> เรายัง enjoy บางอย่างอยู่ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันคือการที่เราได้ทดลองใช้ชีวิตแล้วก็อย่างที่คุณโจจันไดบอกที่บีบอกว่าบีมาผิดทางก็คือ ชีวิตมันต้องเป็นเรื่องง่ายมันต้องง่ายๆถ้ามันไม่ง่ายมันไม่ใช่ชีวิตที่ดี มันเป็นชีวิตมันเป็นความหมายของชีวิตแต่มันไม่ใช่ความหมายของชีวิตที่ดีที่เราควรจะมีและเป็นความหมายที่ทำให้เรามีความสุขได้ เพราะฉะนั้นสมการชีวิตถ้าวันนี้ไม่มีความสุข มีความกังวลใจมันไม่ใช่เรื่องง่ายแสดงว่ามันไม่ถูกต้องเพราะว่าคุณโจจันไดบอกว่า มันเป็นเรื่องของธรรมชาตินะคะสิ่งที่เราต้องการคือ เราไม่มีเวลาอย่างที่พี่บอกว่าเวลามันเป็นเรื่องสำคัญใช่ไหมคะแต่ว่าณปัจจุบันเนี่ยคนไม่มีเวลากันเลยบีก็ไปหาเหตุผลมาว่าเอ๊ะทำยังไงถึงจะมีเวลาในเมื่อเวลามันสำคัญที่สุดเนี่ยคุณโจจันไดบอกว่า มีผู้หญิงคนนึงนะคะ มาบอกเขาว่าเอ้ยสิ่งที่เขาปลูกผักอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันไม่ถูกต้องเขาอะนั่งเย็บหมอนทำงานแล้วก็มีรายได้วันละ300คุณโจจันไดเนี่ยเขาก็ มีไร่ปลูกพืชผักอยู่ประมาณเป็นไม่กี่ไร่อะค่ะประมาณไร่หนึ่งอะไรอย่างเงี้ยอยู่ที่เชียงใหม่ตอนนี้เขาย้ายไปอยู่เชียงใหม่เขาก็บอกว่าแต่เขาปลูกผักหลายอย่างมากปลูกแต่ผักที่เขาอยากกิน ผักที่มันเป็นออร์แกนิกผักที่เขารู้ว่ากินเข้าไปแล้วไม่ได้เป็นอันตรายปลูกผลไม้ที่เขาอยากทานปลูกไม่ได้ปลูกแบบเดิมด้วยนะคะไม่ได้ปลูกเป็นไร่ปลูกเพื่อขายแต่ปลูกขอโทษค่ะปลูกเพื่อดำรงชีวิต survivor ปลูกในสิ่งที่ชอบทำในสิ่งที่ทำ อยู่กับธรรมชาติอยู่กับงานที่เขารักมันทำให้เวลาที่เขาใช้ไปในชีวิตเนี่ยมันไม่น่าเบื่อหน่ายแล้วก็เขาก็ตื่นมาเขาก็มีเวลาเขาบอกเขามีเวลานอนกลางวันตลอดเลยเขาปลูกข้าว1ไร่ เอาไว้กินสำหรับ1ปี จากนั้นเขาก็ปลูกพวกข้าวโพดปลูกผักที่เขาอยากทานผักอีสานอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็ปลูกผลไม้ที่เขาอยากทานที่เหลือเนี่ยตอนบ่ายเนี่ยเขามีเวลานอน ครึ่งวันตอนบ่าย แล้วทีนี้ก็มีชาวบ้านมาว่าเขาบอกว่าเอ้ยอย่างเงี้ยทำไม่ถูกต้องเพราะว่าเขากลับมาอยู่ต่างจังหวัด เขา ไม่ประสบความสำเร็จหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะคุณโจจันไดเขาก็ทำให้ดูว่าเฮ้ยรูปแบบชีวิตมันเป็นแบบเดิมโดยที่คุณเชื่อ ตามสิ่งที่สังคมบอกให้คุณทำมันเป็นสังคมที่เราลอกเลียนแบบมาจากสังคมในยุคของเยอรมันที่แพ้สงครามแล้วก็ญี่ปุ่นที่แพ้สงครามที่ต้องการที่จะเอาคนเข้าสู่ระบบเข้าไปทำงานโดยไม่ให้คือควบคุมระบบความคิดอะค่ะ ว่าไม่ให้คุณมีอิสระทางความคิด คุณโจจันไดเองเขาก็มานั่งคิดว่า เอ๊ะทำไมเราไม่มีเวลาเลยเราทำงานแต่ละวันเราไม่มีเวลาที่จะมานั่งคิดเลยว่า จริง ๆ แล้วเราต้องการอะไรความสุขของเราคืออะไร เวลาหมดไปอาการตื่นขึ้นมาแต่งตัวไปทำงานกลับบ้านติดรถติด นอน เต็มตัวไปทำงานใหม่เสาร์อาทิตย์ต้องซักผ้าถูบ้าน เราก็พักบ้างในวันอาทิตย์ทำไมชีวิตมันถึงเป็นอย่างนี้มันถึงเป็น หุ่นยนต์ขนาดนี้ทำไมมันไม่มีความสุขแล้วทีนี้เขาก็ มานั่งคิดแล้วเขาก็คิดว่า ชีวิตแบบนี้มันคงไม่ใช่ฉันนะเพราะว่าฉันพยายามเต็มที่แล้วมันก็ไปไม่รอดเขาก็เลยไปเลือกรูปแบบชีวิตที่เขาสามารถทำได้แล้วก็มีความสุข อันเนี้ย พอพูดมาตรงเนี้ยบีเริ่มจับได้แล้วว่า แต่ละคนอย่างที่เคยบีเคยบอกไปนะคะว่าไอตัว ทางเลือกของชีวิตของแต่ละคนนะมันขึ้นอยู่กับปัจจัยที่คนต้นทุนชีวิตที่คนคนนั้นมีอยู่ เนี่ยพอพูดมาเนี่ยก็ได้นึกออกว่าใช่คุณโจจันไดเขามานั่งคือนึกว่าเขาไปในรูปแบบสังคมในระบบสังคมที่วางอยู่ในเมืองใหญ่เนี่ยไม่ได้ อาจจะเป็นเพราะว่าเรื่องของการศึกษาเรื่องของโอกาสต่างๆเนี่ยเขาก็ไม่ได้มีโอกาสตรงนั้นเขาก็เลยต้องไปหาทางเลือกที่ดีที่สุด ที่เขาสามารถทำได้และทำให้ชีวิตเขามีความสุข ซึ่งอันนี้น่าคิดนะคะ เพราะว่าสิ่งที่คุณโจจันไดทำเนี่ยมันอาจจะไม่ได้ดีแล้วก็ให้ความสุขได้กับทุกคนอย่างเช่นว่ายกตัวอย่างบางคน อาจจะเกิดมาร่ำรวยมากความสุขของเขาเนี่ยอาจจะไม่ต้องลำบากไปปลูกผักปลูกหญ้าอะไรขนาดนั้น ตอนแรกก่อนที่จะไลฟ์ก่อนจะมาพูดถึงตรงนี้บีก็ยังคิดว่าเอ้ยบีก็คิดใกล้เคียงแต่ก็ยังคิดไม่เหมือน ตอนนี้คือสามารถแยกแยะก็ได้เลยว่า คนทุกคนเนี่ยจะต้องออกแบบรูปแบบชีวิตของตัวเอง แล้วก็เลือกทางเลือกที่ดีที่สุด ให้มันง่ายที่สุดให้มันมีความสุขแล้วก็มีเวลา แล้วก็ได้ทำในสิ่งที่ตัวเองรัก ได้ทำในสิ่งที่ตัวเองอยากทำแล้วก็อยู่กับมันให้ความหมายกับชีวิต ช่วยเหลือสังคมหรือว่าทำอะไรต่างๆ ที่เราได้เคยคุยกันมาแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยทางเลือกการออกแบบชีวิตเนี่ยมันสำคัญ ไม่ได้หมายความว่าคุณต้องมีความชีวิตเหมือนคุณโจจันไดแม้แต่ตัวเองตัวบีเองก็ไม่จำเป็นต้องมีชีวิตเหมือนคุณโจจันไดเพราะว่าบียังมีต้นทุนชีวิตโอกาสทางเลือก แบบอื่นด้วย แต่ว่าปรับอะค่ะ ปรับบางส่วนที่มันเป็นจุดดีที่คุณโจจันไดเอามาคิดเอามาใช้ว่าชีวิตมันต้องเป็นเรื่องง่าย ถ้าอะไรที่มันยากๆ อะไรที่ทำให้เรามันมีความสุข ไม่มีความสุข แล้วก็อะไรที่มันทำให้เรา กังวลเนี่ยค่ะ มันไม่ใช่ ชีวิตที่มีความสุข แล้วก็ชีวิตที่มันจะไม่ราบรื่น มันก็เป็นสัญญาณนะคะ เหมือนคนที่มีไข้ไอ เวลาตากฝนมาตัวร้อนอะไรเงี้ยค่ะ มันเป็นสัญญาณเตือนของชีวิตว่า ตัวเนี้ยมันไม่น่าจะใช่ถูกทางนะคะ อันนี้ก็เดี๋ยวเอาไว้สั้นๆ เพราะว่า ด้วยความหมายที่คุณโจจันใจพูดเนี่ยก็ มันลึกซึ้ง มันต้องเข้าใจไปถึงว่าความต้องการที่แท้จริง เพราะฉะนั้นสิ่งที่จะพูดคือสิ่งที่คุณจะออกแบบชีวิตและความสุขในชีวิตของคุณเนี่ยมันอยู่บนทางเลือกที่ดีที่สุดของต้นทุนชีวิตของสิ่งที่คุณมีสิ่งที่คุณภาคภูมิใจ ที่มีอยู่แล้วก็สิ่งที่จะเริ่มก้าวเดินไปตั้งแต่วันนี้จนไปถึงอนาคตบนพื้นฐานในโลกของดิจิทัลแล้วก็มีตัวโควิดเข้ามาด้วยเนี่ยคุณก็ต้องเลือกออกแบบชีวิตให้ดีให้ชีวิตไม่ได้ลำบาก ได้ให้ชีวิตมีความสุขบ้างได้ให้ชีวิตปลอดภัยจากโควิดแล้วก็ได้ให้ชีวิตได้รู้จักคุณค่าแล้วก็มีความสุขไปไม่ได้อยู่แบบอมทุกข์ไม่ได้อยู่แบบว่าเอาภาระมาใส่บ่าอะไรที่มันตัดได้ก็ต้องตัดไปนะคะ ยืนบนลำแข้งหาทางที่จะยืนบนลำแข้งให้ได้แล้วก็ชีวิตมันก็จะได้มีความสุขแล้วก็สวยงามต่อไปก็เนี่ยค่ะจุดที่อยากจะบอกก็คือถ้าความเรียบง่ายความสบาย ถ้ามันไม่ง่ายมันไม่ใช่ชีวิตที่ดีนะคะก็เรียนรู้กับมันถ้าสมการชีวิตผิด แสดงว่าเราไม่มีความสุขถ้าวันนี้เรามีความสุขแสดงว่าเรามาถูกทางแล้วค่ะก็วันนี้ขอบคุณนะคะที่ยังฟังคลิปมันก็จะเริ่มสั้นๆก็จะให้แต่ keyword ที่เป้าหมายที่มันเป็นความสำคัญนะคะเพราะเราก็พูดกันมาเยอะหลายอันละเพราะฉะนั้นต้นทุนชีวิตก็ไปทำ SWOT ตัวเองดูว่าชีวิตเรามีต้นทุนอะไรเรามีอะไรในมือเราพอใจและสิ่งที่ไม่พอใจเราก็เริ่มแก้ไขจากตรงนั้นนะคะก็วันนี้ขอบคุณมากนะคะที่ติดตามแล้วก็ความลับในการใช้ชีวิตเนี่ยก็คือ เอาสรุปนะคะความลับในชีวิตในคลิปนี้ก็คือ ให้มองชีวิตเป็นเรื่องง่ายอยู่ตามธรรมชาติอย่าทำอะไรที่มันยาก สิ่งที่มันยากมันเป็นสัญญาณบอกว่ามันไม่ใช่ และถ้าชีวิตยังไม่มีความสุขวันนี้ยังมีเรื่องกังวลอยู่ แสดงว่าสมการบางอย่างที่เราใช้ชีวิตมามันเป็นเรื่องที่ ไม่ถูกเพราะฉะนั้นต้องกลับไปแก้ไขแล้วก็แก้สมการให้มันถูกนะคะให้มันชีวิตมันง่ายแล้วก็มีความสุขอย่าทำอะไรให้มันเป็นเรื่องยากมากในเมื่อมันมีหนทางที่มันจะทำง่ายได้ก็ไม่ต้องไปเดินอ้อมมากไม่ต้องไปเดินทางลัดอ๋อ คุณโจจันไดก็บอกว่าเขาชอบเดินทางตรงเหมือนว่า เขาอยากทานส้มตำใช่ไหมคะเขาก็ปลูกมะละกอเลยแล้วเขาก็ตำส้มตำเอง เขาไม่จำเป็นต้องไปทำงานในบริษัทหรือโรงงานเพื่อเอาเงินไปซื้อส้มตำ อย่างเงี้ยค่ะคุณเข้าใจความหมายไหมคะชีวิต ก็เดินไปตรงๆไม่ต้องอ้อม แค่หาทางแยกแค่หาทางออกหาจุดที่ดีที่สุด ในการตัดสินใจ ทางเลือกที่ดีที่สุดของเรานะคะไม่จำเป็นต้องเหมือนคนอื่นเป็นตัวเองแล้วก็มีความสุขกับมันกับการใช้ชีวิตของคุณเองไม่ต้องเหมือนใครเพราะว่าเราเกิดมาแตกต่างกันมาคนเดียวไปคนเดียวแล้วก็ เราจะเหมือนคนอื่นได้ไงในเมื่อต้นทุนชีวิตเราไม่เหมือนคนอื่น ปัจจัยในการใช้ชีวิตเราไม่เหมือนคนอื่นนะคะ ขอบคุณค่ะ วันนี้ขอบคุณที่ติดตามบีนะคะ ก็ The Life Secret นะคะ ขอให้คุณมีความสุขบนทางเลือกของชีวิต แล้วก็มีความสุขกับสมการที่คุณจะหา แล้วก็คิดคำนวณขึ้นมาใหม่ในชีวิตคุณ คือผลลัพธ์มันต้องคือออกมา ความสบายเท่ากับความสุขอะค่ะ ความสบายในการใช้ชีวิต ความเรียบง่ายในการใช้ชีวิตเท่ากับความสุขนะคะ ขอบคุณมากค่ะที่ติดตามอย่าลืม Subscribe นะคะ ข้างล่างนี้แล้วก็พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะบีก็จะมาให้ความลับเนี่ย เคล็ดลับความลับในการใช้ชีวิตให้มีความสุขแล้วก็ประสบความสำเร็จนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ